คุณผู้ชมครับดินยังเชื่อว่าถ้าสุดท้ายหิรัญยังมีชีวิตอยู่ เราน่าจะได้เห็นเขาเดินขึ้นสู่ศาลและเข้าสู่เรือนจำไปรับโทษตามกฎหมายนะครับการรื้อคดีการเสียชีวิตพ่อแม่ของฟ้ารุ่งและใต้หล้าดูมีอุปสรรคด้วยข้อจำกัดทางกฎหมาย แต่ดินเชื่อมั่นในตัวของทนายที่เตี่ยหยางหามาให้เขาดูเก่งครับตอบอะไรถามอะไรก็ตอบได้หมดเลย คืนนี้ก็เลยได้รับความรู้เพิ่มเติมไปด้วย เอาล่ะไปรวบรวมพยานหลักฐานให้ได้มากที่สุดกับสิ่งที่เถากุหลาบเขาได้ทำเอาไว้นะครับทุบครับค่อยๆทุบเริ่มจากคดีที่เขาไปทำร้ายร่างกายสันติกักขังหน่วงเหนี่ยวและยังข่มขู่อีกนะครับทุบอีกไปเผาโกดังนะครับรวมทั้งคดีอื่นๆและสุดท้ายมันน่าจะนำไปสู่การรื้อฟื้นคดีการเสียชีวิตพ่อแม่ของฟ้ารุ่งและใต้หล้าด้วยหรือไม่รอติดตามครับคุณผู้ชม2ตอนสุดท้ายของละครใต้หล้าอย่าพลาดนะครับช่องวัน31ครับสู้กันด้วยกฎหมายจะทวงคืนความยุติธรรมได้หรือเปล่านะครับเราน่าจะได้เห็นหิรัญ ติดคุกได้เห็นหิรัญเข้าสู่เรือนจำถ้าละครนะครับตอกย้ำเรื่องความยุติธรรมไม่ยุติธรรมให้เราเห็นได้มากขนาดนี้ใต้หล้าก็ส่งสัญญาณออกมาว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันไม่ใช่แค่ ความแค้นส่วนตัวละแต่เขากำลังทำให้เห็นครับว่าเฮ้ยมันทำได้ต่อให้คุณจะใหญ่โตมาจากไหนอ่ะ ก็ต้องได้รับโทษดิ ผิดก็รับผิด สิ่งที่เขาทำนินว่าถ้ามองในละครอาจนินก็เห็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดมองมาสู่ชีวิตจริงนินว่าถ้าเกิดดูในละครอาจ จะส่งสัญญาณหรือว่าส่งบางอย่างมาสู่คนที่กำลังเผชิญอยู่กับความ อยุติธรรมครับให้ลุกขึ้นมาสู้มันอาจจะยากมันอาจจะเหนื่อยครับถ้าเป็นชีวิตจริงนะใครเผชิญอยู่นินส่งกำลังใจให้ด้วยครับสู้ให้มากที่สุดจริงๆในละครเราก็เห็นนะว่าตัวของใต้หล้า ก็เหนื่อยเหมือนกันครับสู้กับอำนาจเงินตราสู้กับอิทธิพลอะไรต่างๆมันเหนื่อยจริงๆแต่เขาก็สู้เขาบอกว่าสุดท้ายเขาไม่รู้หรอกมันจะเป็นยังไงแต่นี่ไงเขากำลังจะทำให้เห็นครับสุดท้ายปลายทางมันจะเป็นยังไงไม่รู้แหละแต่เขาทำให้เห็นแล้วว่า ถ้าเรากล้ามากพอครับนินเชื่อว่าเราน่าจะได้เห็นภาพนี้ ภาพนี้ยังไม่ใช่ภาพที่เกิดขึ้นจริงในละครนะครับต้องย้ำว่าเป็นภาพที่ตัดต่อเพื่อนำมาประกอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครเท่านั้นครับถ้าเรามองเฉพาะคดีที่หิรัญได้ก่อก็คือเมาแล้วขับเป็นเหตุให้ผู้อื่น ถึงแก่ความตายนี่ตาย2คนเลยก็คือพ่อแม่ใต้หล้าและฟ้ารุ่งนะครับคุณผู้ชม โทษเนี่ยจำคุก 3-10 ปีปรับ 60,000 ถึง 200,000 บาทและเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ทันทีครับคุณผู้ชม โทษนี้ตามพรบจราจรทางบกถ้าคุณผู้ชมสนใจไปอ่านเพิ่มเติมนะครับพรบจราจรทางบกไปศึกษาเพิ่มเติมนี้สรุปแบบสั้นๆที่สุดเลยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งดินเชื่อว่าโหเอาเข้าจริงๆนะมันไม่ใช่แค่นี้หรอกความผิดที่หิรัญทำ รวมทั้งคนอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นเปี่ยมยศชาญและทนายที่ออกมาแถลงข่าวที่พยายามปกปิดข้อมูลทำลายหลักฐานร่วมกันอีกสุดท้ายแล้วมันต่างกรรมต่างวาระก็ต้องรับโทษกันไปแต่ดินเชื่อว่าถ้าพวกเขายังอยู่ตัวละครพวกนี้ยังอยู่นะเถากุหลาบต้องรับโทษตามกฎหมาย มันจะทำให้เราเห็นมันจะยิ่งตอกย้ำเรื่องความยุติธรรม ที่ละครสื่อออกมาได้ชัดเจนมากๆแต่ว่าเดี๋ยวเรามา รอลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าถ้าพวกเขายังมีชีวิตอยู่เอาละศาลจะตัดสินสรุปออกมายังไงใครจะโดนคดีอะไรได้รับโทษอะไรไปบ้างครับยกเว้นนะว่าถ้าเกิดใครเสียชีวิตไปอันนี้ก็ เหตุการณ์ก็เปลี่ยนนะก็ไม่เหมือนกันแต่ถ้ายังมีชีวิตอยู่ดินเชื่อในความยุติธรรมครับเชื่ออย่างที่ใต้หล้าเชื่อว่ามันมีสิ พวกเขาก็ต้องได้รับโทษเหมือนอย่างที่ครั้งหนึ่งใต้หล้าเตี่ยหยางเองเขายังต้องไปรับโทษเลย และละครก็ตอกย้ำมาเรื่อยๆนะครับอย่างที่เตี่ยหยางพูดกับเปี่ยมยศว่าเอ้าใต้หล้าเขาติดคุกก็เขาทำผิดไงก็ไปรับโทษผมเองก็เคยติดคุก มันก็เป็นประสบการณ์ผิดก็รับผิด แต่เปี่ยมยศล่ะเคยหรือเปล่าทุกครั้ง จ่ายจบ ยัดเงิน ถ้าวิเคราะห์ถึงการสู้คดีนะครับโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยเชื่อว่าแบบสู้ได้เต็มทนายก็แบบเก่งขนาดนั้นน่ะ ส่วนสันติก็พร้อมสู้ใจเขามาแล้วครับ อีกทั้งถ้าเกิดนะดินยังหวังว่าไอ้คลิปที่อากาศเขาถ่ายอ่ะ ถ้าเกิดไปกู้ข้อมูลในโทรศัพท์ว่ามันกู้ได้อ่ะเพราะว่ามันแม่เขาแค่โยนลงไปในชักโครกเองอ่ะดินว่ายังกู้ได้นะไม่แน่นะอาจจะยังอยู่ก็ได้ถ้าอยู่นะมันพีคเลยนะมันเพียงพอในการที่จะมาสู้คดีคือหลักฐานมันชัดมากเลยอ่ะเอาถุงไปคลุมหัวเขาแล้วคำพูดที่สันติพูดออกมาที่เปี่ยมยศที่ชาญพูดออกมาในเวลานั้นนะมันชัดมากๆเลยครับเอาใจช่วยนะครับเอาใจช่วยกับการสู้เพื่อความยุติธรรมในครั้งนี้ที่เราเนี่ยติดตามร่วมกันมาในละครใต้หล้าและนินก็หวังว่ามันจะเกิดขึ้นจริงครับกับคำว่า ยุติธรรมครับคุณผู้ชมนี่ว่ามันสะท้อนให้เราเห็นอะไรได้หลายอย่างครับนินชอบนะละครเรื่องนี้ที่แบบ สะท้อน ให้เราเห็น มันคือดูไปดูมารู้สึกว่า มันเหมือน ชีวิตมันเหมือนสังคมที่เราแบบอยู่ที่เราเผชิญกันอยู่เลยอะดิไม่ได้บอกว่าเหตุการณ์อะไรนะแต่ มันสะท้อนให้เราเห็นแบบนั้นจริงครับมันมีอยู่จริง ในชีวิตจริงครับคุณผู้ชมละครสะท้อนให้เราเห็นละครให้ข้อคิดกับเราแบบ หลายๆอย่างเลยครับ วันนี้ดินชอบนะเหตุการณ์ที่ว่าดินขอเรียกว่านี่ดีกว่า ไปทุบเถากุหลาบครับคุณผู้ชมแล้วก็ชิงตัวอากาศกลับคืนสู่อ้อมอกของใต้หล้าฟ้ารุ่งนี่เท่มากเลยอะเอานักข่าวเอาสื่อมวลชนไปอะ เถากุหลาบมีอะไรอะมีปืนมีลูกน้องมีอำนาจ แต่ฟ้ารุ่งมีสื่อไงไม่กล้าเลยครับคุณผู้ชมไม่กล้าเลยดินชอบมากดินชอบฟ้ารุ่งมากแต่ว่าถ้าเป็นในชีวิตจริงนะดินขอเสริมในมุมของอดีตสื่อมวลชนคนหนึ่งแล้วกันนะครับคุณผู้ชมที่ หิรัญและเปี่ยมยศนะครับส่งกระเช้าไปพร้อมกับบัตรทอง ไม่จำกัดวงเงินนะครับประมาณสัก3เดือนแล้วก็หวังว่าเรื่องมันจะจบนะไอสิ่งที่นักข่าวเขาเห็นนะมองว่าเป็นเรื่องแบบภายในอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นความเข้าใจผิดถ้าเป็นชีวิตจริงนะคุณผู้ชม ดินเชื่อนะถ้านักข่าวมีจรรยาบรรณมากพอ เขาจะไม่รับเขาต้องไม่รับครับมันผิดรับไม่ได้ รับไม่ได้ครับคุณผู้ชม มูลค่าขนาดนั้นเอามาปิดขนาดนั้นและส่งไปให้ทุกสำนักที่ไปวันนั้นน่ะถ้าเป็นชีวิตจริงอ่ะดินว่า มันยากครับสื่อมวลชนต้องนำเสนอข้อเท็จจริงตรงไปตรงมาครับและไม่สามารถที่จะไปรับอะไรพวกนี้มาได้ แลกกับการที่จะไม่นำเสนอข่าวหรือว่าแลกกับการที่จะเบี่ยงประเด็นไปมันไม่ใช่ครับถ้าเป็นชีวิตจริงนะดินเชื่อว่าสื่อมวลชนต้องไม่รับและยังคงนำเสนอข่าวนี้ต่อไปเอาล่ะคุณผู้ชมครับเอาใจช่วย ใต้หล้าครับสู้กันมาถึงขนาดนี้แล้วเอาใจช่วยทุกคนครับเพราะว่าดูเหมือนถึงฝั่งของเถากุหลาบเนี่ยก็จะเล่นวิธีสกปรกนะครับไปเอาตัวของอาม่าฟ้ารุ่งอากาศหรือใครใดๆก็ตามเนี่ยนะครับมา ดินว่า2ตอนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นอะไรที่มันเนี่ยครับอย่าพลาดครับว่ามันจะพีคแต่สุดท้ายนะครับดินเชื่อว่าใครทำอะไรไว้ก็ต้องไปรับโทษตามกฎหมายครับติดตามไปด้วยกันนะครับ2ตอนสุดท้ายเวลา 20:20 น.ทางช่องวัน31ในวันพุธพฤหัสบดีนะครับและทุกๆตอนนะครับคุณผู้ชมไปดูเก็บรายละเอียดไปดูย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชันoneD เท่านั้นนะครับและถ้าเกิดชอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครชวนดูละครไปด้วยกันย้ำว่าเป็นการวิเคราะห์ไม่มี spoil นะครับแต่ว่าถ้ามีดินก็จะบอกว่ามีแค่ไหนอย่างที่ดินเคยบอกมาทุกๆคลิปนะครับดินจะพยายามเคลียร์ข้อมูลและรับผิดชอบกับข้อมูลที่นำเสนอนะครับอย่างทุกๆคลิปเลยถ้าคุณผู้ชมได้ดูจนจบจริงๆนะครับฉะนั้นถ้าเกิดชอบก็มาติดตามมาวิเคราะห์ร่วมกันมาแลกเปลี่ยนพูดคุยแสดงความคิดเห็นและดูละครไปด้วยกันสนับสนุนละครไทยนะครับคุณผู้ชมติดตามกันได้ที่ YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon คืนนี้ครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอบคุณจริงๆครับสวัสดีครับ